ในปัจจุบันด้วยสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ทำให้ข้าวของเครื่องใช้มีราคาสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อทุกธุรกิจไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจร้านอาหารที่ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าตลาดขนาดใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ทั้งนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้คาดการณ์เอาไว้ว่ามูลค่าธุรกิจร้านอาหารของประเทศไทยในปีนี้มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวแต่ในวันนี้กลับมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งอยู่หลังโลตัสสาขาพระรามสี่ขายข้าวหมูทอดในราคาแค่เพียงจานละยี่สิบเอ็ดบาทแต่สามารถสร้างยอดขายได้อย่างน่าตกใจถึงปีละยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวร้านนั้นก็คือร้านหมูทอดเจ๊จงนั่นเองครับด้วยรสชาติถูกปากราคาถูกใจทำให้ในแต่ละวันมีลูกค้าต่อคิวซื้อหารับประทานกันอย่างไม่ขาดสายแม่ผมละสงสัยจริงๆครับว่าร้านนี้เขามีกลยุทธ์มัดใจลูกค้าอย่างไรถึงขายได้วันละเกือบ หนึ่งแสนบาทเดี๋ยวได้รู้กันครับใน SME ตีแตกหมูทอดเจ๊จง แล้วนี่ใครกันล่ะครับจอดรถบังหน้าร้านเจ๊เขาหมด
เอ้ย ขายไวๆไว้เดี๋ยววันนี้จะพาวันนี้จะพาไปออกรายการ SME กันได้
และนี่ก็คือเจ๊จงเจ้าของธุรกิจหมูทอดเจ๊จงนั่นเองครับ
สาธุเจ้าแม่วันนี้หนูต้องไปออกรายการ SME ตีแตกขอให้เจ้าแม่ช่วยให้หนูได้แสนกลับมาด้วยเถอะ
มีมีเล่นของเจ๊มีเล่นของ
เร็วๆหน่อยนะวันนี้เดี๋ยวเจ๊จะไปออกรายการ SME นะช่วยกันเชียร์นะให้แสนแตกเลยนะ
โอ้โหเจ๊แกมีไปบอกลูกค้าให้ทานเร็วๆด้วยจะไปอัดรายการ
ดูดูดูอาจารย์โคตรโหดโคตรโหดเลยอาจารย์ธัญวุฒิก็ธัญวุฒิถือว่าเสร็จเจ๊แน่แม่จะจัดการให้เรียบเลยค่ะดู
<laughs> ถ้าทางแกจะเตรียมตัวมาดีครับคุณผู้ชมและผมก็เห็นด้วยกับแกครับว่าอาจารย์ธัญวัฒน์คือศัตรูตัวฉกาจของแกจริงๆโอ้โหนี่เจ้าของร้านหมูทอดนะครับขับเบนซ์มากันเลยนะครับดูท่าทางเจ๊แกจะมั่นใจมากซะด้วยแม่คุณผู้ชมครับคืนนี้ผมบอกได้เลยครับว่าห้ามพลาด
สวัสดีครับ SME ตีแตกครับ เรื่องราวของธุรกิจ SME นะฮะ คืนนี้นะฮะ น่าจะเป็นธุรกิจที่ถือว่าใกล้ตัว เรียกง่ายๆเลยวันนี้ร้านข้าวหมูทอด โด่งดังอะไรอย่างไรถึงต้องเชื้อเชิญมาออกรายการ SME ตีแตกแล้วเป็นขนาดถึง SME เลยหรือ เพราะฉะนั้นนะฮะ ดูในคืนนี้มีสิทธิ์ที่จะมีกำลังใจมหาศาล และมีสิทธิ์จะเป็นเพื่อนร่วมรวยได้เลย ปีหนึ่งปีหนึ่งโอ้โหหลายสิบล้าน ข้าวหมูทอด โอ้โห เอาพบเลยนะฮะ ร้านข้าวหมูทอด เจ๊จงครับเชิญเลยครั บโอ้โหเดินมาแล้วหนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคนไหนครับเจ๊จงคนไหนฮะ คนนี้โอ้โห สวยกับเพื่อนเลยนะ
ค่ะถูกต้อง
เอ้ารับเลยเหรอ <laughs> สองท่านเป็นเพื่อนเหรอฮะ
ค่ะลูกสาวค่ะ
<laughs> แซวกันก่อนนะอืมนี่คือเจ๊จง
ค่ะ
ดังเหลือเกินดังไหม
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูดังหรือเปล่านะแต่เดินไปตรงไหนใครก็ทักใครก็ยกมือไหว้
โอ้โห
อืมผมว่าเจ๊แกเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ SME ที่มีบุคลิกโดนใจที่สุดตั้งแต่ทำรายการมาเลยละครับ
อ่านี่คือสองสาวอันแนะนำตัวหน่อยนี่คือคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรินทิพย์เรืองจิตตาค่ะ
นี่นี่
เป็นลูกคนโตค่ะ
อ๋อลูกคนโตนั่นนั่นฮะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริลักษณ์เรืองจิตตาค่ะ เป็นลูกคนกลางค่ะ
อ่าร้านข้าวหมูทอดเจ๊จงกี่ปีแล้วครับ
อ่าเกือบเกือบห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปี
ค่ะ
เฮ้ย อันนี้ก็อะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ยค่ะจุดเด่นของเจ๊เลยค่ะซึ่งน้อยคนจะมีอย่างเจ๊นะ
คืออะไร
ไฟมหาเสน่ห์ค่ะ
ไฟมหาเสน่ห์ขายดีทุกวันมีวันหยุดไหม
มีค่ะวันอาทิตย์
วัน วันอาทิตย์เออวันนี้ก็ไม่หยุดสิ
หยุดค่ะ จะมาเอาเงินแสนที่นี่อะค่ะ
<laughs> มั่นใจแบบสุดๆครับว่ากะจะเอาเงินแสนจากรายการเราไปแต่ผมว่าต้องผ่านด่านกรรมการทั้งสามท่านของเราไปให้ได้ก่อนก็แล้วกันท่านแรกคุณทวีธีรสุนทรวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยสถิติการตีแตกให้แตกหกครั้งไม่แตกห้าครั้งและท่านที่สองขาโหดประจำรายการอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยสถิติแก่ให้แตกสี่ครั้งและไม่แตกถึงเจ็ดครั้งและกรรมการพิเศษประจำวันนี้ก็คืออาจารย์มาริกาลีลพันธ์เจ้าของกิจการเย็นตาโฟส่งเครื่องวันนี้กรรมการทั้งสามคนของเราจะต่อกรกับเจ๊จงได้หรือไม่คืนนี้ดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับ
แล้วก็มีน้องๆนักศึกษาด้วยคณะบริหารธุรกิจนะฮะมหาวิทยาลัยศรีประทุมครับ และทุกท่านที่มาดูทุกครั้งนะฮะเราก็จะมีคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ SME จากเครือธนาคารกสิกรไทยนะครับมอบให้กับน้องๆคนละหนึ่งเล่มด้วยนะครับ เอาไปอ่านนะฮะเสริมการศึกษาได้เป็นอย่างดีเลย มาคุยถึงเรื่องราวธุรกิจของเรา
ได้ค่ะ
นะ
ค่ะ
มันทำไมถึงได้ขายดีขายดีแล้วมันต้องเป็นหมูทอดอย่างเดียวเลยเหรอ
อันดับแรกเลยนะลูกค้าที่มาส่วนมากจะบอกโอ้ยทำไมเจ๊สวยจัง
เออ
<laughs> มีคนชมว่าเจ๊สวยด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้แต่ผมว่าแม่ ดูสีหน้ากรรมการของเราเองดีกว่าครับ
คุณแม่สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
อันนี้เป็นทั้งบ้านเลย
สวยที่ไหนสวยที่ไหน
สวยที่ไหน
สวยจากข้างในออกมา
อ่า โอ้มีหน้าหมูอร่อยอ่ะมาดูด้วยว่าวิธีการทำยังไง อ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะ เจ๊อ่ะเจ๊เรียกเจ๊ดีกว่านะคะอ่าเจ๊เจ๊เจ๊จะคัดหมูที่มันแบบว่ามีคุณภาพหน่อย
อ่ะเรียกเจ๊เอาเอาตามธรรมชาติความจริงเลย อ่ะ เอาแล้วแล้วดูไงหมูไม่มีคุณภาพมีคุณภาพดูไง
ก็คือจะสั่งแบบร้านประจำถ้ามันไม่ดีเราด่ามันได้
ใช้วิธีควบคุมคุณภาพด้วยการด่าครับถ้าหมูไม่ดีก็ด่าร้านที่ซื้อมากลับไปเลยครับ
อ่า
เนื้อหมูจะดีดูตรงไหน
ก็คือเจ๊จะใช้หมูขาหลังใช่ไหม
หมูขาหลัง
มันจะออกเนื้อจะเป็นสีชมพูหน่อยๆแล้วก็มันจะนุ่มเวลาทอดอ่า
แถวขาหลังเขา
ใช่แต่ถ้าคนที่ชอบกินติดมันซึ่งเวลากินเข้าไปนี่มันจะแบบ สุดยอด
ถ้าทางหมูทอดของเจ๊จงนี่คงต้องอร่อยมากแน่นอนครับอร่อยไม่อร่อยคุณผู้ชมก็ดูเอาเองนะครับหมูหมักและทอดในน้ำมันร้อนๆนี่มันห้าทุ่มกว่าแล้วนะเจ๊ร้านเจ๊ปิดหรือยังครับเนี่ยและถือเป็นโชคดีของผู้ชมในรายการ SME ตีแตกอีกแล้วครับเพราะวันนี้เจ๊จงแกยกหมูทอดมาให้ทุกคนชิมกันถึงในสตูดิโอเลยทีเดียวครับอ้าวเดี๋ยวมาชิมกันครับว่าจะอร่อยขนาดไหน
อันนี้เราเตรียมร้านพร้อมแล้วนะจะเปิดได้ยัง
ค่ะค่ะ ได้ได้ได้
เปิดได้แล้วนะเดี๋ยวผู้คนจะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เอานักศึกษาเลยเดี๋ยวเตรียมตัว
ต่อแถวเลย
เข้าลงร้านเปิดนะฮะ
อ่าเปิดเลยค่ะ
ฝ่ายสับนี่เตรียมพร้อมเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วพร้อมนะ
ค่ะ
พร้อมนะร้านเปิ
พร้อม
ดเอาลูกค้ามา
ตักแล้วส่งเลยตักตรงนี้
มามามาโอ้โห
อ่าใส่ถุงด้านหน้านะคะถ้าใส่จานเข้าด้านในเลยค่ะ
เอาตามความจริงเลยอ่าลูกค้ามาเจ๊จงพูดเลยเชิญเชิญ
อ่าค่ะ ใส่ใส่จานด้านในเลยนะคะพี่จ๋าร้อนๆเลยค่ะพี่เข้ามาเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องเข้าคิวนะต้องเข้าคิวนะ
ค่ะต่อแถวนะคะไม่ต่อแถวไม่ขายนะคะ
โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยอ่านี่เจ๊เจ๊เจ๊ลงเองเจ๊ลงเองนี่นี่นี่ยังไงยังไง
อ่าเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ทำให้อ่า
อ่ะ
แต่ก่อนเนี้ยเจ๊ก็สับเองอย่างนี้แหละแล้วทีนี้บังเอิญว่าสับแล้วกระดูกมันทรุดไงสับมาก
กระดูกไข่สด
กระดูกเจ๊เนี่ยสับมันทั้งวัน ต้องไปทำกายภาพเลยอ่ะ
โอ้คล่องมากเลยเนี่ยอ่าตรงนี้ก็ใส่ไปอย่างนี้
อ่าโอเคจบ
อ่าไปทางด้านนี้ที่ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ขายหมูทอดเป็นหลักอย่างเดียวนี่นะฮะขายกันไม่ทันเลยนะฮะ
นั่นเนียนเนียนมากครับกรรมการทั้งสามท่านของเราถ้าจะอดใจรอไม่ไหวสิครับกลิ่นมันหอมนะ
โอ้เอาจานเอาเกี่ยวเอาด้วยโอ้โหเอาด้วยเอาด้วยเดี๋ยวชิมดูหน่อยวันนี้มีการตรวจเข้มนะเจ๊จง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอย่าเพิ่งเอาตั้งขึ้นมา อ่าค่ะของอาจารย์ต้อง เน้นหน่อย เน้นมัน
โอ้นี่สับคล่องอย่างนี้เลย
อ่ะแต่แต่ถ้าว่าถ้ากินจริงๆนะคะมันต้องติดมันหน่อยๆ
อ๋อ แล้วไม่ใส่ถุงมือเหรอครับ
โอ้โหอาจารย์ไม่รอช้าเลยนะครับเปิดศึกกับเจ๊จงทันทีว่าแต่อาจารย์ไม่เห็นหรือยังไงครับว่าเจ๊แกถือมีดอยู่นะครับนั่นน่ะ
มันไม่ได้เจ๊เคยแล้วพอเราใส่ถุงมือปุ๊บเนี่ยมีดมันจะโดนเลยเพราะเราจะหั่นอย่างเงี้ย
อืม ครับ ล้างเลิกมาก่อนป่ะฮะ
อ๋อต้องมั่นใจในเรื่องเรื่องอนามัยนะ
เอาเกิดแบบ เออแบบไอเอยอะไรลงไปอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่จบครับไม่จบแล้วมันจะได้กินไหมครับเนี่ยอาจารย์
ก็ไม่ไอพยายามไม่ไอคือเจ๊จะเล็บเล็บก็ไม่ได้นะคะถ้าที่ร้านนี่ลูกน้องนี่
โอ้
ถ้าเล็บยาวปุ๊บโยนที่ตัดเล็บใส่ให้เลยมึงไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้ตรวจเข้มแล้วฮะ
เวลาจริงๆแล้วบางครั้งถ้าลูกน้องไม่ทันก็ออกมาช่วย
โอ้โห นี่อาจารย์มาถึงตรงนี้ขอขอดูบรรยากาศนี่นี่ท่านผู้ชม
นี่ต้องใส่น้ำไม่ใส่แจ่วก็ได้
แม่มันน่าอร่อย
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับคุณปัญญาแม่ดูสีสันแล้วน่ารับประทานจริงๆซึ่งข้าวหมูทอดเจ๊จงนั้นผมว่ามีจุดเด่นดึงดูดใจอยู่ที่ราคาครับเพราะขายเพียงจานละยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นแต่เจ๊จงก็มีบริการเครื่องเคียงอย่างอื่นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงตับทอดไก่จ้อไข่ต้มโดยจะคิดราคาแตกต่างกันไปตั้งแต่ห้าบาทไปจนถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับและที่สำคัญจุดเด่นอีกอย่างของหมูทอดเจ๊จงก็คือมีบริการให้เติมข้าวและผักฟรีได้ไม่อั้นครับโอ้โหใจถึงจริงๆแต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับมีตบท้ายด้วยบริการกล้วยน้ำว้าให้กับลูกค้าฟรีอีกต่างหากครับโอ้โหตอนนี้ผมชักจะเริ่มเข้าใจแล้วล่ะครับว่าทำไมร้านหมูทอดเจ๊จงถึงสร้างยอดขายได้วันละเกือบหนึ่งแสนบาท
จริงๆเวลาขายเสร็จมีดอะมันจะวางอย่างนี้ไม่ได้มันจะต้อง
จะมีสับฮะฮะ เพื่ออะไร
ไม่รู้
ก็ก็ไม่รู้แล้วบอกทำไมล่ะเจ๊โอ้ผมว่าคุยเรื่องอื่นดีกว่า
อ้าวถามนักศึกษาอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมพูดไปตรงๆเลยนะเจ๊เจ๊โกรธป่ะถ้าพูดความจริง
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เป็นการกินครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกค่ะ
จะไปกินอีกไหม โอ้ย โอ้ย
กินค่ะอร่อยค่ะ
โอ้ยทำไมกว่าจะตอบได้ตั้งนานอ่ะ
ก็ถ้ามันอยู่ใกล้บ้านก็ไปนะคะแต่นี่อยู่พระรามสี่
อ๋อแต่ว่าจริงๆอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
คนอื่นใครกินแล้วบอกมันไม่อร่อยเลยอ่ะมันไม่เห็นจะสมคำล่ำลือเลยมีไหม หมูน้อยไปเหรอควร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 จะเอาหมูประมาณอีกแค่ไหนแค่ไหนดี
ต้องให้
ให้
พูนๆเลย
พูนพูนเลย
เจ๊จะไปพิจารณา
ให้คะแนนร้อยหนึ่งให้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่งค่ะ
โอ้โห
เรียกได้ว่ารสชาตินี้อร่อยถูกปากน้องๆจริงๆครับและกรรมการล่ะครับว่ายังไง
กรรมการรับประทานไปแล้วรสชาติเป็นไงบ้างฮะ
รสรสชาติดีฮะ
ได้ไหมฮะ ได้ใช่ไหมฮะ
คือถ้าไม่ติดว่ามีเทปคงกินหมดนะฮะ
โอ้แสดงว่าอาจารย์ชอบอืมอืมเชิญครับ
ถ้าเราขายแบบนี้คือมีแต่ให้เนี่ยนะฮะ กำไรประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็คือเจ๊จะลงทุนอยู่ที่ประมาณวันหนึ่งอะห้าหมื่นเช้าขึ้นมาเจ๊จะต้องมีเงินลงมาห้าหมื่น
วันละมือลงทุนไปเนี่ยเหรอ
อ่าใช่
โอ้โหต้องมีตังค์เยอะนะ ว้าว
ห้าหมื่นลงมาพอตกเย็นปุ๊บเงินห้าหมื่นอยู่เจ๊ก็จะเหลืออยู่ยังไงก็คือต้องหมื่นห้าขึ้น อืม
มีหมื่นห้าขึ้น
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ฟังจากเจ๊จงแล้วเนี่ยวันหนึ่งประมาณหมื่นห้าใช่ไหมคะที่ได้กำไร
ครับ กำไรนั้นนั่นกำไรเหลือนะฮะ
ทีนี้เจ๊จงยังไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอื่นๆใช่ไหมคะที่ว่าห้าหมื่นนี่คือรวมค่าใช้จ่ายพนักงานหรือยัง
คิดแล้วค่ะ ตอนเย็นเจ๊ขายเสร็จใช่ไหมคะเจ๊ก็จะจ่ายค่าแรงลูกน้องทุกวันเลย
อ๋อรวมจ่ายค่าแรงไปแล้ว
ก็คืออยู่ในวงเงินห้าหมื่นใช่ไหมคะ
หักหมดแล้วหักแล้ว ลูกก็หักแล้วลูกเขาจะได้ค่าตัวกันไปเลยตกเย็นเนี่ยคนนี้ห้าร้อยคนนี้ห้าร้อยแฟนพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแค่หมื่นห้า
สามีนี่ไม่ไม่เกี่ยวด้วยเลย
สามีก็คือวันละพัน
ทำอะไรทำนี่นั่นนั่นนั่นหลักทำอะไร
คอยให้กำลังใจเจ๊
อ๋อไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs> มันมีงานแบบนี้ด้วยเหรอครับคอยให้กำลังใจเจ๊ได้วันละตั้ง หนึ่งพัน บาท <laughs>
พนักงาน อยู่ในร้านทั้งหมดกี่คนเนี่ย
สิบกว่าคนนะคะ
ก็ไม่เยอะนะ
ตอนเช้าขึ้นมาก็คือเจ๊ไปตลาด
คนอื่นห้ามไปยังไง
ไม่เจ๊เป็นคนไปเป็นคนไปซื้อเองทุกอย่าง
ออกไปตลาดเองซื้อกลับมาแล้วเรียบร้อยและการเตรียมการสูตรอะไรต่างๆนี่มันเป็นพิเศษอะไรยังไงไหมว่าทำไมมันถึงได้อร่อยหรือว่าเนื้อหมู
อืม ไม่มีเลย
ธรรมดาง่ายๆเหรอ
ไม่มีอะไรเลยคือหมูทอด
อ้าวงั้นใครใครใครก็ไปทำตามได้ดิ
ก็ ไม่น่าจะได้นะ
เหรอไม่มีสูตรลับอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยเหรอ
ก็ธรรมดาหมูก็หมูหมักธรรมดาพริกไทยกระเทียมธรรมดามากๆอืม
แค่นั้นเอง อ่าตอนนี้ก็กลับมาถึงคำถาม
แต่ว่าธุรกิจอาหารเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีฝีมือเพราะว่าทำง่ายก็เจ๊งง่าย
อืม อืม
โอ้ยใครทำก็ได้นะฮะหมูนี่ก็ไป
อืม
อ่าอ่า
ซื้อก็ได้ทำก็ได้มันง่ายอย่างนั้นเฉลยธุรกิจอาหาร
อืม ความรู้สึกเจ๊เจ๊ว่ามันง่ายนะแต่การทำเนี่ยใครก็ทำได้แต่เจ๊คิดว่ามันน่าจะอยู่ตรง เอาใจใส่กับลูกค้าคุยกับลูกค้าเจ๊ก็พูดว่าในที่เจ๊ขายเนี่ยส่วนมากแล้วถ้าเจ๊เป็นคนลงมือขายเองเนี่ยกับลูกค้าเนี่ยยังไงก็ได้เจ๊จะสั่งพอตอนหลังเจ๊เริ่มมีลูกน้องเจ๊จะบอกลูกน้องเลยว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าจะเอาอะไรหรืออะไรจะต้องพูดคำเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเจ๊มีแต่ให้ strategy ทำอย่างเงี้ยในอนาคตเนี่ยจะเหนื่อยมาก
จริงๆเจ๊จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยลูกเนี่ยไม่ยึดต่อเนี่ยจะทำอย่างไร เพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนเจ๊จงเนี่ยขายตัวเจ๊เองซึ่งเปี่ยมด้วยน้ำใจ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราเกิดอายุมากขึ้นมานั่งสับมานั่งต้อนรับลูกค้าไม่ได้ ร้านนี้ไม่หายไปพร้อมเจ๊หรือ
ประเด็นที่อาจารย์เขาถามหมายความว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออายุมากขึ้นจะทำยังไงและลูกๆถ้าเกิดไม่ชอบทำยังไงลูกบังเอิญอยู่ตรงนี้วันนี้ถามเลยดีกว่าวางอนาคตของเธอตัวเองไว้ยังไง
อืม
ก็เวลาอยู่บ้านก็จะนั่งคุยกันเสมอกับน้องว่าเราจะพัฒนายังไงให้ร้านมันดีขึ้นให้ร้านมันใหญ่ขึ้นที่ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ยังไงเราต้องสานต่อจากแม่อยู่แล้ว
เออ
หมายถึงว่าน้องจะไม่ยอมลองจะไม่ยอมลงจากหลังหมู
ถูกค่ะว่าเราขายหมูแล้วเรารวย
คือเราขี่หมูแล้วเราไม่ลงจากหลังหมู
อันนี้ยิ่งกว่าหนังเสือหรือหลังเสือเพราะหากว่าขึ้นหลังเสือลงไม่ได้อันนี้หนักเข้าไปอีกคือหลังหมู
แล้วลงไม่ได้
ลงหลังหมูยากเลยแปลว่าสองท่านนี้ยังไงก็
ต้องสานต่ออยู่แล้วค่ะ
เคยคิดไปถึงว่าจะไปทำงานอย่างอื่นอะไรไหมหรือว่าสักวันหนึ่งฉันจะไปจากนี่สักที
ไม่เคยคิด
ไม่มีเลย วันหนึ่งหมูจะต้องครองพระรามสี่ทั้งถนนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยากให้เป็นแบบนั้น
อุ้ยเอาจริงด้วย
ผมว่าเจ๊จงแกโชคดีจริงๆครับที่มีลูกๆตั้งใจจริงขนาดนี้
อืมน้องๆทุกคนถามได้เออเอาไมโครโฟนเอาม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 าสาวๆบ้าง
มาซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะจอดรถกันตรงไหนอะคะ
เจ๊มีสถานที่แบบจอดไม่อั้น
โอ้โหเดี๋ยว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 ร้านคุณมาอยู่ห้องครึ่ง
ก็คือ ใช่
จอดไม่อั้นบนบนดาดฟ้าเหรอ
ร้านอาจ ร้านอาจจะเล็กแต่ที่จอดรถคือไม่อั้นค่ะ
ฮะ จอดที่ไหนอะ
ในโลตัสไงคะ
พูดด้วยความภูมิใจมากเลยจอดไม่อั้นที่ไหนโลตัส
จอดไปเลย
แล้วคนโลตัสรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกนะใครดูทีวีอย่าบอกอย่าบอก
ก็คือ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปจอดในโลตัสแล้วเราเดินออกมาปุ๊บจะเจอเลย
เจอร้านเจ๊เลย
ใช่มา
แต่จริงๆแล้วคงจะเอื้อเอื้อกันหมดแหละถ้าจะมาจอดโลตัสแล้วก็มาทานของเราแต่แล้วก็ไปช้อปปิ้งโลตัสต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตั้งราคาสิบสาม สิบหก ยี่สิบเอ็ดล่ะคะ
เออราคามีเหตุจากใดฟังก็จำยาก
ทุกวันนี้หนูก็ยังงงกับราคาเหมือนกัน
อ่า
จริงๆแล้วแรกเริ่มขายแค่สิบบาท
อ่า
สิบบาทสิบห้าบาทแล้วก็ยี่สิบบาท
เออจำง่าย
อ่าแล้วทีนี้ตอนนั้นที่เริ่มขายนะคือหมูโลละหกสิบกว่าบาทใช่ไหมคะแล้วตอนนี้พอหมูมันขึ้นปุ๊บก็ขึ้นมาเป็นสิบสองบาทเขาก็โอเคไม่เป็นไรเจ๊ไม่เป็นไร
อ่า
บอกเจ๊ทำไมไม่ขึ้นไปเลยยี่สิบบาทจากจากที่ถุงเล็กเป็นยี่สิบบาทเจ๊บอกไม่เอาอะสงสารพวกเธอ
อ่า
นะแล้วพอตอนหลังมันขึ้นมาเป็นร้อยกว่าเจ๊บอกเฮ้ยเจ๊ขออีกบาทหนึ่งเหอะ
อ๋อ
อ๋อขอจาก
ยิ่งกับขอสมกเลย
อ่าขอแค่บาทเดียวแหละ
ขอทีละบาททีละบาท
ผมว่าเจ๊แกใจดีอย่างนี้แหละครับเลยมัดใจลูกค้าได้อย่างจัง <laughs> มีที่ไหนขึ้นราคาทีละบาท
ผมดูแล้วมันจะมีกลุ่มลูกค้าที่อายุเยอะหน่อยเนี่ยบางทีก็จิตใจเจ๊จงแต่ว่าเขาไม่สามารถจะกิน หมูทอดได้แล้วเพราะว่าหมอสั่งห้าม
มันมันใช่ไหม หมอห้ามคอเลสเตอรอล
ใช่ไหมฮะคอเลสเตอรอลสูงเนี่ย
ไม่แต่บางคนนะคะอาจารย์บางคนที่มาเขาไม่ทานหมูก็มี
ก็นั่นไงผมนึกว่าทำไมไม่
ก็หนูก็มีอย่างอื่นก็คือ
ทำไมจากเดิมเนี่ยเหมือนมันเล่นหนังเนี่ยมันเป็นตัวประกอบ
หรือว่า
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งไอ้ตัวประกอบเนี่ย
ค่ะ
มันเล่นดีเนี่ยทำไมไม่ดันให้เป็นพระรองแล้วเป็นพระเอก
ดันพระรองให้เป็นพระเอก
นอกจากหมูนอกจากหมูเป็นตัวไหนที่
อ๋อ
ใช่ไหม
เด่นขึ้นมาอีกมีตัวไหนตัวไหน
อ๋อ ก็มีตับหมูมีปูจ๋ามีไก่มีปลาหมึกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวไหนที่เราจะดันให้เป็นพระรองได้
อ๋อดันขึ้นมาก็คือตับ
อันนี้ต้องคิด หมายถึงว่าถ้าถ้าผมเป็นเจ๊จงเนี่ย
อือฮึ
หมูทอดเจ๊จงแต่ว่าไอ้ตัวตับเติบเนี่ยบางทีต้องให้เป็นลูกของลูกไง
มันก็มาจากหมู
ใช่ไหม
ตับทอดเจ๊หนู
และปูจ๋า
น้องแต้ว
เจ๊แต้วเออ
ผมว่าดีทีเดียวครับไอเดียนี้มีการสร้างแบรนด์เพิ่มเติมได้อีกด้วย
ปัจจุบันนี้เนี่ยฮะก็ขายได้ประมาณวันละเจ็ดหมื่นเพราะทุนห้าหมื่นกำไรประมาณหมื่นห้าสองหมื่นเฉลี่ยแล้วก็ปีหนึ่งก็ตกประมาณยี่สิบล้าน นี่คือยี่สิบล้านหมูทอดอย่างเดียวนะร้านห้องครึ่ง เป้าสั้นๆโอกาสที่เป็นไปได้อย่างแท้จริงเลยมันคืออะไร
อนาคตข้างหน้าถ้าลูกจบก็ตั้งไว้ที่สามสิบล้าน
โอ้โหแค่ร้านหมูทอดเล็กๆแต่กลับตั้งเป้าไปถึงยอดขายปีละสามสิบล้านบาท
สามสิบล้านก็เพิ่มไปอีกประมาณเท่าไหร่เท่า
อ่าน่าจะอยู่ที่วันละแสนสองนะ
ครึ่งหนึ่ง แสนนั้นนิดหน่อยนะเพิ่มไปจากยี่สิบล้านขอเป็นสามสิบล้านคือเป้าสั้นๆเห็นแน่ๆ
ใช่ใช่ ครึ่งต่อครึ่ง
แต่ถ้ามันฝันได้เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้ ไอ้เรื่องห้างป่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ขอเข้าห้าง
ใช่จะไปตีกับกับไก่แล้ว
ขอเข้าห้าง
หมูตีกับไก่ <laughs> เป้าหมายระยะยาวนี่หมูทอดเจ๊จงปะทะไก่อเมริกัน <laughs> สุดยอดครับ
โอ้หมูจะไปซัดกับไก่แล้วอ่ะลองดูหมูทอดเจ๊จงนะฮะกับเป้าหมายที่จะวางเนี้ยจะใช้กลเม็ดหรือว่าวิธีการอย่างไรสักครู่นะครับ
ค่ะ
SME ตีแตกครับ